สวัสดีตอนเช้าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับคลิปนี้ก็ จะเอาสาระนะครับมาฝากเพื่อนๆทุกคนสำหรับ เพื่อนๆที่ขับเครน 50 ตันหรือ 25 ตันเคโวนะครับหรือน้องๆกำลังขับใหม่นะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำพี่ๆคนไหนที่กำลังขับใหม่หรืออยากสนใจ เกี่ยวกับระบบของรถเครน 50 ตัน 25 ตันเคโวนะครับใกล้เคียงกันครับใกล้เคียงกันอันนี้จะพามาดูระบบไอ้ free swing นะครับบางคนบอกว่ามันใช้ยังไง กดต้องกดตรงไหน free swing เบรกสวิงล็อกสวิงนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับผมไปครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือ ปุ่มที่อยู่ สุดโซนของการตั้งขา ตัว free swing หรือตัวหมุนเร็วก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยถ้าเรากดเข้าไปเนี่ย กดลงไปเนี่ย ตัวนี้จะคือให้สวิงเร็วนะครับตัวนี้ ตัวนี้คือสวิงเร็วไม่ใช่ free swing นะอย่าเข้าใจผิดอันนี้คือสวิงเร็วนะครับทุกคนตัวนี้จะใช้กับการยืดบูมกับ ต่อ jib นะครับอันนี้คือพับเขาเรียกว่า slope jib เรียก slope jib เดี๋ยวผมจะ ให้ดูตรงนี้นะครับนี้ผมกดลงปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ครับทุกคน โอ้ยโทษที นี่ครับเดี๋ยวผมกดปิดให้ดูนะครับไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็น slope jib นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย ก็จะประมาณนี้เลยครับเนี่ยตัวนี้ตัว slope jib ใช้สัมพันธ์กันกับตัวนี้นะครับพอเรากดขึ้นให้มันเป็น ไฟสี แดงขึ้นอย่างนี้นะครับไฟโชว์อย่างเงี้ยแล้วเราก็จะมาโยกนี้เจ้าคันโยกตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตอนนี้เราเปิดเนี่ยเขาจะเป็น slope jib นะครับถ้าเราปิด ตัวนี้จะเป็นแทงบูม ดูตรงนี้นะครับดูลักษณะของตัวนี้จะเป็นรุ่นของเครโว50 ตัน M3 นะครับ จะใช้ลักษณะนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งครับผม โซนนี้ก็จะ เป็นไอตัวนี้เป็น TPO TPO 1 TPO 2 TPO 2 นี่ก็คือฝืนนะครับทุกคนการใช้ในลักษณะฝืน เล็กน้อย ถ้าฝืนเยอะเกินไปก็อย่าไม่ต้องไปใช้มันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้โฟกัสหน่อยสิครับ ตัวนี้จะเป็นตัวไว้เวลาเราเก็บรอกเก็บอะไรนะครับ เบรกชนรอกนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกสวิงเขาเรียกว่าล็อกสวิง ตัวนี้คือล็อกสวิงนะครับ อันนี้ free swing นะครับ ตัวนี้ free swing สังเกตตรงนี้นะครับ เนี่ย อาจจะโฟกัสไม่เท่าไหร่เอานี่นะครับ ต้องสังเกต ตรงนี้ด้วย ไอ้25 ตัน25 ตันจะอยู่ตรงหน้าจอข้างบนนะครับ ตรงข้างๆ จะไปเรียงลงมา อันนี้ ตรงนี้สงสัยเหลือเกินว่าใช้ยังไง ตัวนี้จะเป็นเบรกสวิงนะครับ ก็คือเบรกสวิง คือ ในลักษณะอาจจะสัมพันธ์กันกับตัวเนี้ย ตัวนี้เวลาเราใช้อะเราจะต้องกดตัวนี้ลงไปนะครับ มันถึงจะ free swing เวลายกของหามคู่เราอยากจะให้ รถเราเนี่ยไม่ต้องสวิง เราแค่เลี้ยง เบรกนอนบูมตั้งบูมอะไรประมาณนี้ส่งก็พอ รถเราจะสวิงตามชิ้นงานเวลาเพื่อนเพื่อนยกหามคู่เรานะครับ ตัวนี้ เวลาใช้ก็คือเบรกสวิงในลักษณะว่า เรายกของตรงของชิ้นไว้หรือ บางพื้นที่มันอาจจะเอียงเล็กน้อยทำให้สวิงไหลนะครับ ตัวนี้คือตัว เบรกสวิงตัวนี้กดเข้าไปนะครับ กดลงเข้าไป ถ้าใช้ทั่วไปก็ไม่ต้องกดก็ได้ครับ ในกรณีที่ เราอยากจะให้มันไม่ไหลนะครับ ตัวนี้ เวลามันจะไม่ไหล อันนี้ก็มีโอกาสไหลครับ คือ free swing เรากดล็อกก็จริง แต่มันอาจจะ มีโอกาสไหลตัวเนี้ย บางครั้งเราใช้ตัวเนี้ยมันจะบังคับ ให้เราแบบว่ามีแรงสวิงหรืออาจจะ ไม่ให้เพื่อนดึง เรามากเกินไปนะครับ ตัวนี้ อาจจะใช้ได้ในลักษณะนั้นนะ อันนี้ก็น่าจะเป็น ประมาณนี้นะครับ ทุกคนผมก็คิดว่าน่าจะใช่ประมาณนี้แหละ เพราะว่าเท่าที่ ดูในคู่มือนะดูในคู่มือเขาบอกว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นเบรกสวิง แต่ก็ยังสวิงได้อยู่ก็คือเบรกสวิงนั่นเอง ตัวนี้จะเป็น free swing เวลาใช้ก็กดเข้าไป อันนี้ก็คือล็อกเอวนะครับล็อกสวิงนะครับ ตัวนี้คือล็อกนะครับ หยุดหมุนหยุดการหมุนของ ไอ้สวิงนะครับ ตัวนี้โอเคครับผม